โรงเรียนบ้านดานคำ เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก้วมุกดาหาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ข้อมูลสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านดานคำ ตั้งอยู่ที่หมู่ หก ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร มีเขตพื้นที่บริการหนึ่งหมู่บ้านได้แก่ บ้านดานคำ หมู่ หก
เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบห้า คน
คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดีมีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม ปรัชญาของโรงเรียน สุสสูสัง ลภเตปัญญัง การตั้งใจศึกษาย่อมเกิดปัญญา อัตลักษณ์ของโรงเรียน
ยิ้มง่าย ไหว้สวย มีความสุข สีประจำโรงเรียนสีน้ำเงิน สีเหลือง
ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น แปด คน
นางสาวเอธิยาโคตรคำ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
วิทยาฐานะชำนาญการ
นายอันธพร สิงหกุล ตำแหน่งครู
วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ และ ห้า นางสาวปริยดามรงวัง ตำแหน่งครู
หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ
ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง และ สาม นางสาวหทัยรัตน์ ศรีทอง ตำแหน่งครู
หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
นางสาวชยาจรัส สิงห์ภักดี ตำแหน่งครูผู้ช่วย
หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล ครูประจำชั้นอนุบาล สอง และ สาม
นางสาวลลินดา อาจวิชัย ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
นางสาวชุติมา สิทธิวัง ตำแหน่งธุรการโรงเรียน
และนายศักดิ์ชัย ศรีวิชา ตำแหน่งนักการภารโรง
การนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา
ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ด้านความปลอดภัยของสถานที่
มีการตรวจสอบปรับปรุงซ่อมแซมห้องเรียน
มีการจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการตรวจสอบและซ่อมบำรุงไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพปลอดภัยอยู่เสมอ
มีการปรับปรุงและซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องเล่นสนามให้ปลอดภัย
มีพื้นที่สีเขียวเพียงพอต่อการจัดกิจกรรม มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนบ้านดานคำมีการเตรียมการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันที่ชัดเจนจัดซื้อจัดจ้างที่ถูกต้องตามระเบียบ
มีการจ่ายนมที่มีคุณภาพ มีการจัดเตรียมน้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอ
มีการจัดทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียน
มีห้องพยาบาลและเวชภัณฑ์พร้อมใช้งาน มีการตรวจสภาพรถก่อนนำนักเรียนออกนอกสถานที่ทุกครั้ง มีการเฝ้าระวังยาเสพติดในสถานศึกษา มีการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ด้านเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ มีการประสานกับหน่วยงานสาธารณสุขเพื่อรับบริการวัคซีน มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุซ้อมแผนอัคคีภัยทุกปีการศึกษา มีการกำหนดผู้รับผิดชอบและบทบาทที่ชัดเจน
ด้านการสนับสนุนค่าใช้จ่าย
โรงเรียนบ้านดานคำมีการจัดสรรเงินตามโครงการและแผนงานตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีการจัดหาหนังสือเรียนให้เพียงพอต่อผู้เรียน มีการมอบค่าอุปกรณ์การเรียนและเครื่องแบบนักเรียนทุกปีการศึกษา
ด้านการจัดการศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนบ้านดานคำ
มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาและออกแบบกระบวนการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เน้นการอ่าน เขียน คิดวิเคราะห์ พัฒนาทักษะชีวิต และพัฒนาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีแนวทางในการบริหารจัดการหลักสูตรและการวัดประเมินผล
มีคำสั่งปฏิทินการดำเนินงานของสถานศึกษา
มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนที่หลากหลายและเหมาะสม
มีการจัดหาสื่ออุปกรณ์ซ่อมบำรุงและจัดเก็บอย่างเป็นระบบ
มีการจัดเตรียมสื่อเทคโนโลยีในการจัดทำกิจกรรม
ผลงานและรางวัลต่างๆ
โรงเรียนบ้านดานคำมีผลการประเมินอยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม จากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร โรงเรียนบ้านดานคำได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกระทรวงศึกษาธิการ
โรงเรียนบ้านดานคำได้ผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
รอบที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนบ้านดานคำทุ่มเท เสียสละ และมุ่งมั่นที่จะจัดการเรียนการศึกษาให้นักเรียนทุกคน
เป็นคนดีคนเก่งและสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข